นี่ แม็กเจอได้ไหมครับ นี่นะ นี่ตัวหนึ่งอยู่นั่นนะมันกำลังจะมากิน เจอแล้ว โอ้ย เนี่ยเข้าตา เจอแล้วครับพี่แม็กเนี่ย หมาจรจัด มาหาตั้ง2 วันกว่าจะเจอแล้วเห็นไหม ผมเอานี่ เอาน้ำเอานมมาให้มัน กว่าจะเจอครับ ตาผมก็มองไม่เห็น เห็นไหมครับนะอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นกำลังจะมากินด้วยกัน ไอตัวดำนี่ ไม่ยอมให้เพื่อนมากินด้วยเห็นไหมครับ เพื่อน3-4 ตัวไม่กล้ามากิน ไอตัวดำยืนเคี้ยวตุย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  อยู่ตัวเดียว ในที่สุดหาหมาจรจัดมา2 วันกว่าจะเจอวันนี้ครับนะ เอานมเอาขนมเอาอาหารเม็ดมาให้มัน ในที่สุดก็เจอละ